วิทยาลัยชุมชนเป็นสะพานเชื่อมระหว่างระบบการศึกษา การฝึกอบรม กับโลกของการทำงาน มีเป้าหมายในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชน สร้างระบบการศึกษาที่รวมการเปลี่ยนแปลงทั้งสามด้านคือ ความรู้ทักษะและคุณค่า คุณธรรมซึ่งจะได้เป็นภูมิคุ้มกันสำหรับปัจเจกบุคคล ครอบครัวและชุมชน วิทยาลัยชุมชนเกิดขึ้นและดำรงอยู่เพื่อสร้างสรรค์โอกาสทางการศึกษาให้กับคนในชุมชน ที่จะเพิ่มคุณภาพแห่งชีวิต และเพิ่มศักยภาพของชุมชนในมิติต่างๆ วิทยาลัยชุมชนแพร่ เป็นสถาบันอุดมศึกษา สังกัดสถาบันวิทยาลัยชุมชน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ตลอดระยะเวลากว่า สิบ ปี ที่วิทยาลัยชุมชนแพร่ได้ริเริ่มและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในจังหวัดแพร่ ทั้งในหลักสูตรอนุปริญญา หลักสูตรประกาศนียบัตร หลักสูตรฝึกอบรม และการจัดการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต การดำเนินงานของวิทยาลัยชุมชนแพร่นั้น มุ่งเน้นการดำเนินงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และแก้ไขปัญหาของประชาชนในจังหวัดแพร่ให้ดีขึ้น เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชนอย่างทั่วถึงและมีคุณภาพ โดยคณะผู้บริหารและบุคลากรของวิทยาลัยชุมชนแพร่ ร่วมคิดหาแนวปฏิบัติ ที่จะให้การดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ส่งเสริมการจัดการศึกษาให้กับประชาชนในจังหวัดแพร่ ในรูปแบบการจัดการศึกษา ด้านการวิจัย การบริการวิชาการ การทำนุบำรุงศิลปะวัฒนธรรมของวิทยาลัยชุมชน ให้ตระหนักถึงการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยมุ่งเน้นการใช้ต้นทุนทางวัฒนธรรมของจังหวัดแพร่ และองค์ความรู้ภายในชุมชน มาเป็นเครื่องมือในการจัดการความรู้ เพื่อแก้ปัญหาตอบโจทย์ความต้องการของชุมชน และสร้างความเข้มแข็งของชุมชนอย่างยั่งยืน วิทยาลัยชุมชนแพร่จัดการเรียนการสอนหลักสูตรอนุปริญญา โดยมุ่งเน้นการพัฒนาผู้เรียน เป็นกำลังคนที่มีความรู้สำหรับอนาคต มีสมรรถนะการเรียนรู้ สร้างสรรค์การเปลี่ยนแปลงชุมชนให้พัฒนาอย่างยั่งยืน และเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยมีอาจารย์ประจำและอาจารย์พิเศษ ปฏิบัติหน้าที่ด้านการสอน เป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และพัฒนาวิทยาลัยในทุกๆด้าน หลักสูตรอนุปริญญา หก สาขาวิชาดังนี้ สาขาวิชาการปกครองท้องถิ่น สาขาวิชาการจัดการทั่วไป สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาการศึกษาปฐมวัย และสาขาวิชาเทคโนโลยีการเกษตร โดยการเปิดกว้างทางการศึกษาไม่จำกัดอายุของผู้เรียน ส่งเสริมให้นักศึกษาทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน ที่สอดคล้องกับอัตลักษณ์ของนักศึกษาวิทยาลัยชุมชนแพร่ที่ว่า รักท้องถิ่นจิตอาสา วิทยาลัยชุมชนแพร่เปิดสอนหลักสูตรอนุปริญญาตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบ จนถึงปัจจุบัน สามารถผลิตผู้สำเร็จการศึกษาพัฒนาท้องถิ่นไปแล้วจำนวน หนึ่งพันเจ็ดสิบเจ็ด คน ปัจจุบันวิทยาลัยชุมชนแพร่ขยายห้องเรียนเพิ่มคือ ห้องเรียนศูนย์ส่งเสริมอาชีพและการท่องเที่ยวเทศบาลตำบลวังชิ้น อำเภอวังชิ้น และในอนาคต วิทยาลัยชุมชนแพร่มีเป้าหมายขยายห้องเรียนให้ครอบคลุมทั้ง แปด อำเภอในจังหวัดแพร่ วิทยาลัยชุมชนแพร่มีศูนย์บริการให้แก่ชุมชนที่สำคัญได้แก่ ศูนย์ไอที ห้องสมุด ศูนย์แหล่งเรียนรู้ในชุมชนอำเภอวังชิ้น ศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติสาขาผู้ประกอบการอาหารไทย วิทยาลัยชุมชนแพร่ ศูนย์การเรียนรู้ไม้สัก วิทยาลัยชุมชนแพร่ และศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาชุมชน วิทยาลัยชุมชนแพร่ยังมีพันธกิจที่สำคัญในการให้บริการวิชาการแก่ชุมชน ผ่านการขับเคลื่อนการดำเนินกิจกรรม หลักสูตรพัฒนาทักษะและเสริมสร้างประสบการณ์ด้านอาชีพและคุณภาพชีวิต เน้นการตอบสนองและการยกระดับอาชีพ ตามศักยภาพของจังหวัดแพร่ โดยได้รับความร่วมมือจากทั้งภาครัฐและเอกชน วิทยาลัยชุมชนแพร่มีบทบาทในการส่งเสริมการจัดการศึกษาในรูปแบบการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อให้ประชาชนในจังหวัดแพร่ทุกช่วงวัยได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น การส่งเสริมเด็กปฐมวัยในชุมชนให้มีโอกาสในการเรียนรู้และเสริมสร้างพัฒนาการในด้านต่างๆ โดยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาในชุมชน ที่จะทำหน้าที่เป็นแหล่งเรียนรู้ในการพัฒนาเด็กปฐมวัยและสร้างการมีส่วนร่วมของชุมชน อีกทั้งยังส่งเสริมการถ่ายทอดองค์ความรู้ การสร้างอาชีพในมิติต่างๆ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเข้าสู่เส้นทางอาชีพให้กับนักเรียนนักศึกษาในจังหวัดแพร่ วิทยาลัยชุมชนแพร่มีพันธกิจในการยกระดับความรู้ความสามารถ ทักษะ และศักยภาพในการประกอบอาชีพ ให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลง ตามยุทธศาสตร์ของจังหวัดแพร่ เพื่อสร้างผู้ประกอบการรุ่นใหม่ในการพัฒนาธุรกิจภูมิปัญญาพื้นเมือง สร้างผู้ประกอบการด้านอาหาร ให้ได้รับรองมาตรฐานฝีมือแรงงาน การยกระดับอาชีพด้านไม้ให้มีคุณภาพ พร้อมสำหรับการแข่งขัน และเป็นที่ยอมรับของตลาดสากล ในปัจจุบันจังหวัดแพร่กำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ วิทยาลัยชุมชนแพร่ได้ให้ความสำคัญของการพัฒนาศักยภาพทรัพยากรมนุษย์เพื่อสังคมผู้สูงอายุ โดยได้ขับเคลื่อนผ่านการดำเนินกิจกรรม โรงเรียนพ่ออุยแม่อุยวิทยา ภายใต้แนวคิด การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่น และให้ผู้สูงอายุได้มีอาชีพ สามารถพึ่งพาตนเองได้ โดยใช้องค์ความรู้ภายในชุมชน และสร้างความร่วมมือของภาคีเครือข่าย ในการดูแลผู้สูงอายุ รูปแบบการจัดกิจกรรม มุ่งเน้นการปฏิบัติ ภายใต้แนวคิด สร้างสุขสนุกเรียนรู้อยู่คู่ชุมชน การดำเนินงานกิจกรรมโครงการต่างๆ ภายใต้รูปแบบการจัดการศึกษาของวิทยาลัยชุมชน ทำให้วิทยาลัยชุมชนแพร่ เป็นสถาบันอุดมศึกษาเพื่อปวงชนที่อยู่ในชุมชน และเปิดโอกาสทางการศึกษาสำหรับประชาชนในท้องถิ่น ได้พัฒนาตนเอง ยกระดับความรู้ความสามารถในการประกอบอาชีพ บนฐานบริบทและศักยภาพของจังหวัดแพร่ ซึ่งในอนาคต วิทยาลัยชุมชนแพร่จะผนึกกำลังทุกภาคส่วน เพื่อการสร้างสรรค์นวัตกรรมสู่ชุมชน และเป็นวิทยาลัยชุมชนที่มีความเป็นเลิศเฉพาะทาง สร้างชุมชนต้นแบบ นวัตกรรมชุมชนแห่งภูมิปัญญา เพื่อเป็นรากฐานของการพัฒนาชุมชน ให้มีความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน